สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวคณิษฐาพงษ์เกษตรกรรม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเขกน้อย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสอง วันนี้จะมานำเสนอนวัตกรรม การพัฒนาทักษะการอ่านออกเขียนได้ อ่านคล่องเขียนคล่อง และอ่านหนังสือแตกด้วยรูปแบบ เก้า Step to สาม อาร์ โรงเรียนบ้านเขกน้อย ความเป็นมาและความสำคัญนะคะ จากการที่วิเคราะห์ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนในปีการศึกษาที่ผ่านมา พบว่านักเรียนมีระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนอยู่ที่ร้อยละ หกสิบห้าจุดเก้าห้า และในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ในภาพรวมพบว่าผลสัมฤทธิ์อยู่ระดับที่ หกสิบจุดหนึ่งห้า นักเรียนจากการที่วิเคราะห์บริบทของนักเรียน ปัจจัยภายนอกนักเรียนของเรานะคะ เป็นนักเรียนชาวเขาเผ่าม้ง ซึ่งภาษาที่ใช้ในการสื่อสารเป็นภาษาหลัก นั่นก็คือภาษาม้ง จึงทำให้เกิดปัญหากับการจัดการเรียนการสอนภาษาไทยในโรงเรียน ผู้บริหารสถานศึกษา ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย คณิตศาสตร์ ผู้ปกครอง ชุมชน และคณะกรรมการสถานศึกษา ได้เข้ามาร่วมกันออกแบบวางแผน วิเคราะห์ และออกแบบเป็นนวัตกรรมการพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียน วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อส่งเสริมการอ่านการเขียนและคิดเลขเป็น คิดเลขคล่องของผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ให้อ่านออกเขียนได้ อ่านคล่อง เขียนคล่อง และอ่านหนังสือแตก และคิดเลขเป็น คิดเลขคล่อง สอง เพื่อส่งเสริมครูให้ผลิตสื่อนวัตกรรม การแก้ไขปัญหานักเรียนอ่านไม่ออก เขียนไม่ได้ อ่านไม่คล่อง เขียนไม่คล่อง อ่านหนังสือไม่แตก และคิดเลขไม่เป็น คิดเลขไม่คล่อง การออกแบบแนวทางการพัฒนา สังเคราะห์หลักการแนวคิดทฤษฎีในการออกแบบแนวทางในการพัฒนานวัตกรรม โดยนำทฤษฎีระบบ นำบันไดสี่ขั้นของท่านศิวการปทุมสูตร นำมาตรการการแก้ไขปัญหาการอ่านการเขียนของธนพรธนศรีรังกูล และมูลนิธิใบไม้ปันสุข และทุ่งศักอาสม บันไดสี่ขั้นของท่านศิวการปทุมสูตร มาใช้ในการพัฒนาแก้ไขปัญหาออกแบบนวัตกรรม และสรุปการสังเคราะห์เป็นรูปแบบ เก้า Step to สาม อาร์ ซึ่งประกอบไปด้วย เก้า กิจกรรม หนึ่ง กิจกรรมสร้างสื่อนวัตกรรม สอง กิจกรรมอ่านเป็นคำ สาม กิจกรรมคัดลายมือ สี่ กิจกรรมเขียนตามคำบอก ห้า กิจกรรมอ่านจับใจความ หก กิจกรรมอ่านคิดวิเคราะห์และเขียน เจ็ด กิจกรรมสรุปข้อมูลการประเมินการอ่านจากหน่วยงานต่างๆ แปด กิจกรรมสรุปการส่งเสริมการอ่านและการเขียน และ เก้า กิจกรรมคิดเลขเป็นคิดเลขคล่อง ผลที่เกิดขึ้นกับสถานศึกษา สถานศึกษามีสารสนเทศ ผลการวิเคราะห์ข้อมูลทางการศึกษาในระดับสถานศึกษา ระดับห้องเรียน และนำข้อมูลสารสนเทศ มาจัดในระบบพร้อมใช้ได้ทันที และสามารถที่จะนำไปเผยแพร่ได้ นอกจากนี้ยังได้มีแผนงานโครงการในการดำเนินงานนวัตกรรมในการพัฒนาในครั้งนี้ด้วย นั่นก็คือโครงการส่งเสริมการอ่านและการเขียน มีการกำหนดผู้รับผิดชอบ จัดทำปฏิทินในการดำเนินงาน มีระบบนิเทศติดตามประเมินผล และยึดแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ผลที่เกิดขึ้นกับครูผู้สอน การออกแบบการจัดการเรียนรู้ มีการวิเคราะห์ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน มีการกำหนดเป้าหมายของผู้เรียนในการจัดการเรียนรู้ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน และหลักสูตรสถานศึกษา มีการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับมาตรฐานและตัวชี้วัด ใช้หลักการและเทคนิคในการจัดการเรียนการสอน มีแผนจัดการเรียนรู้ที่มีองค์ประกอบครบถ้วน ในด้านการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ครูมีการจัดการเรียนรู้ตามแผนการจัดการเรียนรู้ นักเรียนมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ใช้สื่อและเทคโนโลยีสารสนเทศ ได้รับการนิเทศจากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีการปรับปรุงและพัฒนากิจกรรมการเรียนรู้ พัฒนาสื่อ การเรียนรู้สื่อนวัตกรรมเทคโนโลยี ผลที่เกิดกับผู้เรียน ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้นทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ สูงขึ้นร้อยละ แปดจุดหกเก้า เมื่อเทียบกับปีการศึกษาที่ผ่านมา และสถานศึกษาได้นำข้อมูลสารสนเทศผลสัมฤทธิ์นักเรียน มาวางแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา โดยกำหนดเป็นค่าเป้าหมายและมาตรฐานการเรียนรู้ของสถานศึกษาที่ว่าผู้เรียนร้อยละ หกสิบสอง มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตรสถานศึกษาระดับ สาม ขึ้นไป ผู้เรียนมีเจตคติที่ดีต่อการบริหารสถานศึกษาร้อยละ เก้าสิบเอ็ดจุดศูนย์สอง ทั้งหมดที่ผ่านมานะคะ เป็นผลที่จะเกิดจากนวัตกรรมการพัฒนาทักษะการอ่านออกเขียนได้ อ่านคล่องเขียนคล่อง และอ่านหนังสือแตก ด้วยรูปแบบ เก้า Step to สาม อาร์ โรงเรียนบ้านเข็กน้อย สวัสดีค่ะ